สวัสดีค่ะ มาพบกับเด็กสร้างโครงงานอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาสอนวิธีการไล่เฉดสีพื้นหลังกันค่ะ เรากดเลือกไปที่โปสเตอร์นะคะ ขั้นตอนที่สองค่ะ กดสร้างดีไซน์ค่ะ กระดาษนะคะ หนึ่งหน้ากระดาษเปล่าๆเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ กดไปที่องค์ประกอบค่ะ พิมพ์หาคำว่า gradient ค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้เฉดสีมาหนึ่งเฉดสีค่ะ เราสามารถขยายให้เท่ากับพื้นงานของเราของเราได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เท่านี้เราก็ได้พื้นหลังที่ไล่เฉดสีเป็นที่เรียบร้อยค่ะ สำหรับวันนี้เด็กสร้างโครงงานขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย